ลามอะลัยกุมนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะนิญ๊ะน้ำส้มสดนะคะ ก็มาส่งน้ำส้มกันที่ เส้นทางสตูลนะคะ แล้วก็ระหว่างทางที่มานะคะ เราเจอร้านนี้นะคะ หน้าเขาพันไม้คานนะคะ แล้วก็ร้านข้างในนะคะน่านั่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูร้านกันนะคะว่า มีอาหารหรือว่าอะไรน่าทานแค่ไหนนะคะ เป็นตัวนี้นะคะก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ ที่ หลายๆคนก็สามารถแวะมาทานกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะ พอเราเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็ จะเจอนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้จอดรถด้วยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มีที่นั่ง มีพื้นที่ให้เรานั่งด้วยนะคะ แล้วก็ มีบริเวณให้จอดรถนะคะ ข้างในก็คือสบายมากเลยนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ให้ร่มเงาด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็มาตรงนี้นะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมา แถวนี้ก็
You just always been the type to rush that.
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านเป็นร้านอิสลามนะคะมีอาหารที่แบบ
I've been laid back, yeah.
ฮา ลาล นะคะแล้วก็
I don't wanna skip steps, you know that.
อาหารอร่อยด้วยนะคะ
So if you're with it, then say yeah.
นี่นะคะ
I just need a little bit of patience.
มาตรงนี้ก็ คือจะเจอ จุดเช็คอินนะคะ เราขอ เข้ามาแบบ
You need me, I know that you've been waiting.
สำรวจเช็คอินก่อนนะคะ
Dial my number twice, promise I'll pick up the line.
ข้างล่างก็จะเป็น แบบที่ให้เราสั่งอาหารนะ คะ
I see you worried, don't gotta ask why you like it.
แล้วก็ข้างบนก็คือแบบ ให้เราได้ถ่ายรูปได้นะ คะ
I know that you like it, you like it, yeah, you like it.
ข้าง ล่างนี่คือสั่งอาหารแล้วก็ นี่ข้างบนนี้ให้เราถ่ายรูปได้นะคะ
I know that you like it, you like it.
สวยนะคะ สบายด้วยนะคะ
You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me.
ต้นไม้ นะคะ
I see you on the come up, but don't switch up on me.
บรรยากาศดี มากเลยค่ะทุกคน ให้เราถ่ายรูปได้นะคะ
Yeah, I know that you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 . You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me.
ขึ้น อีก ทางนึงก็สามารถ ลง อีกทางนึงได้เลย
You said that you were down, you said that you were down, you said that you were down, you said that you were down,
นะคะ สบายมากเลยนะคะ
down.
อันนี้เป็นร้าน อาหารนะคะเป็นอาหาร
Yeah, you just always been the type to rush things.
ตามสั่งนะคะแล้วก็มีขนมจีนด้วยนะ คะ
You just always been the type that can't wait.
แล้วก็มีน้ำผล
You just always been the type that can't wait for me.
ไม้นะคะ พอเราเดินตรงนี้แล้วก็ มีที่ให้นั่งนะคะ นี่
It's been a mess and I'm trying to dial back.
สบายนะ คะ
Can you stick through it with me or not?
แล้วก็ข้างในก็ มีโต๊ะให้นั่งนะคะ
And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want, like it.
เดินเข้า มาตรงนี้เราก็สามารถ
I know that you like it, you like it,
สั่ง อาหาร ได้เลยนะ คะ
yeah, you like it.
นี่มีน้ำผลไม้นะคะ มีขนมจีนนะ
I know that you like it,
คะเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ
you like it. You said that you were down just yesterday,
นี่วันนี้มากับหม่าม้านะคะ เส้นทาง ระหว่างเดินทางนะคะ
hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up On me, yeah. I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me.
ค่ะเป็นยังไงกันบ้าง
Yeah. I know that you,
คะสำหรับ
I know that you,
ร้านวันนี้นะ คะเพื่อนๆ
I know that you,
ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์กันได้นะคะ
I know that you.
แล้วก็ เพื่อน คนไหนนะคะสนใจน้ำส้มของ
You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me.
นิยะนะคะ ก็สามารถติดต่อ กันเข้ามาได้นะ คะ เราจะส่งทั่วประเทศนะคะ
You said that you were down,
สนใจติดต่อนะคะ 0617199888 นะคะ
you said that you were down, you said that you were down,
สำหรับวันนี้ฝากไว้นะคะ
you said that you were down,
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะทานร้านอาหารตรงนี้ได้นะคะเพราะเป็นร้านอาหารอิสลามนะคะ
down.
เส้น ทางสตูลนะคะ
I know that you like it.
ขอบคุณทุกคนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
Yeah. I know that you, I know that.